สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ หลังจากหลายวันที่ไม่ได้มาลงคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เอ็ม ยู สี่เก้า ครับผมเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า มือสองครับ คันนี้เลยครับ คันนี้เป็นรถปี หกสอง นะครับผม ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชั่วโมง คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท คันนี้ดาวอยู่ เก้าหมื่น ครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูสภาพครับผม นี่เลย ราคามือสองก็พร้อมครับผมพร้อมปรับสภาพทำสีครับ ตรวจเช็คให้ใหม่ครับผม อันนี้สภาพ มือสองเพิ่งเข้ามาร้านนะครับผม สภาพยางยางดอกหนาอยู่นะครับ ก็จะมีคราบการใช้งานปกตินะครับสำหรับรถมือสอง ชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชั่วโมงครับ สภาพยางหลังนะครับผม คันนี้ยางยังเหลือเยอะนะครับ ดอกยาง สภาพล้อ มือสองก็จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เป็นชุดผานด้านหน้ากับชุดผานตัวนี้เลยครับผม พร้อมรถนะครับ ครับ นี่ชุดด้านหลังนะครับผม ชุดด้านหลัง การผ่อนค่างวดนะครับผม การผ่อนค่างวดครับผม งวดปีจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับผม แล้วจะมีงวดย่อยรายเดือน เดือนละ สามพัน บาทนะครับผม เป็นรูปแบบการผ่อนแบบรายปีมีงวดย่อยนะครับ อันนี้ด้านหลัง หรือว่าลูกค้าอยากผ่อนแบบรายเดือนอย่างเดียวนะครับ รายเดือนอย่างเดียวก็ได้นะครับ รายเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับผม ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดครับผม ถ้าผ่อนรายเดือน ถ้าหากสนใจก็สอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรเอาไว้ อีกทีนึง ไม่เยิ้มนะครับผมยังปกติ สภาพโอเคครับผม ทำสีแล้วก็จะสวยขึ้นมาอีกนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียง เสียงนิ่งๆครับผม เสียงนิ่มๆนุ่มๆครับผม อุปกรณ์ด้านหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคารถก็พร้อมตรวจเช็คครับ พร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งาน แล้วก็ปรับสภาพทำสีให้อีกทีหนึ่ง ครับ ยกได้ปกติครับผม เสียงยังนิ่งครับ นิ่งๆเงียบๆครับ เดี๋ยวจะลองให้ช่างขับวนรอบๆให้ดูครับ ขับรถให้หน่อย ถ่ายวิดีโอ เครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่องนิ่มครับผม ใช้งานได้ปกติ ผมเดี๋ยววนอีกรอบหนึ่ง ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ โทรหรือทักสอบถามทางผมได้นะครับ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดกับลูกค้าอีกทีนึง จะซื้อสดซื้อผ่อนก็สอบถามได้ครับ เดี๋ยวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ